สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมา burn ไขมันขั้นสุด แบบไม่ต้องกระโดดสักครั้งเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีน้ำหนักตัวเยอะเจ็บเข่านะคะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เช่นกัน และที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดเลย ใช้แค่ bodyweight ของเรา แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากๆด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ ก่อนออกกำลังกายนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองหิวเนี่ยก็จะหาอะไรมาดื่มรองท้องก่อน สามสิบ นาทีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ดาวเลือกเป็นนมถั่วเหลืองคิโคแมน soy milk รสงาดำค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนมถั่วเหลืองที่มีส่วนผสมของงาดำนะคะ รสชาติเป็นงาดำเข้มข้น และยังมีส่วนผสมลับเป็นน้ำผึ้งอีกด้วย ที่สำคัญนะคะ หวานน้อยค่ะ ถือว่าเป็นของว่างที่ดีต่อสุขภาพนะคะ อิ่มนานรองท้องนะคะ และยังเรียกความสดชื่นให้กับร่างกายของเราได้อย่างดีเยี่ยมด้วยค่ะ มาเริ่มการออกกำลังกายของเรากันเลยนะคะ ท่าละ สามสิบ วินาที พัก สิบ วินาทีค่ะ สำหรับท่าแรกนะคะ จะเป็นท่านี้เลยค่ะ แทงเข่านะคะ พร้อมกับชกไปค่ะ ข้างหน้านะคะ ก็คือเราจะชกสลับกันนะคะ คือถ้าหากว่าเราดึงเข่าขวาเนี่ย เราจะชกมือฝั่งซ้ายนะคะ มาค่ะ ถ้าเราทำแล้วเริ่มคล่องนะคะ สามารถเพิ่มจังหวะได้เลยนะคะ ทำให้มันไวขึ้นค่ะ ฮึบ ฮึบ ดีมาก เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ต้องอาศัย balance นิดนึงค่ะ ตามองที่จุดเดียว โอเค ทีนี้นะคะ สลับข้าง แบบนี้นะคะ เตรียมพร้อม กำหมัดแน่นๆเลยค่ะ ไป ฮึบ ฮึบ รูทีนวันนี้นะคะ เราอาจจะต้องเพิ่มความไวนิดหน่อย เพราะว่าเราอยาก burn ไขมันนะคะ แต่ว่าไม่มีการกระโดดค่ะ เต็มที่เลยนะคะ ฮู้ ฮู้ ดี ชก อีกห้าวิ ไป โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่าลันจ์ค่ะ แล้วก็กลับมาเตะไปข้างๆแบบนี้นะคะ ลง ชิด ยกขา ลง ชิด ยกไปข้างๆ เราทำทีละข้างนะคะ ท่านี้ได้ก้นขาดีมากๆเลย เป็นกล้ามเนื้อใหญ่นะคะ ที่จะทำให้เราเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้โอเค ต่อไปนะคะ สลับข้างค่ะ ท่าเดิมเลยนะคะ เตรียมพร้อม สอง หนึ่ง ไปต้นขาเบิร์นมาก กับก้นด้วย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเอามือค่ะ ผสานกันแบบนี้นะคะ ลงไป ขึ้นมา ฟึบ ฟึบ ลงไปต่อนะคะ knee tap knee tap ฟึบ ฟึบ ลงไปต่ำๆค่ะ ยิ่งต่ำยิ่งเมื่อย ยิ่ง burn ได้เยอะ ฮู้ ฮู้ ขึ้น ขึ้น มา วันนี้แค่สิบท่าเองสู้ๆนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นท่าซูโม่นะคะ เปิดปลายเท้า สี่สิบห้า องศา ลงไปนะคะ จากนั้นเขย่ง เขย่ง ขึ้นมา ท่านี้นะคะ โดนต้นขาด้านในดีมากๆเลยค่ะ โอเค ลงไปต่อ เลยครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค ต่อไปค่ะ กำหมัดนะคะ มาที่ shoulder press แต่ในขณะเดียวกัน ไป shoulder press ทำ curtsy lunge ไปในตัวนะคะ เราจะได้ burn ได้ทุกส่วน เวลาน้อยนะคะ แต่ burn ได้เยอะค่ะ เพราะว่าแต่ละท่านะคะ เราเน้นหลายๆส่วนเลย ไป กลับมา ยกค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ขาทำแบบนี้ค่ะ ซ้ายขวานะคะ มือชกไป พร้อมกับขาที่ยกขึ้น ทำไวๆเลยมา ยิ่งไวยิ่งดีนะคะ ท่านี้ ถ้าเราทำได้ไวแค่ไหนยิ่งดีนะคะ เพราะว่าท่านี้ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ ไปต่อเลย ฮึบ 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 วู้ สิบวิค่ะ มา หลังจากท่านี้นะคะจะไปบนเสื่อแล้วค่ะ บนเสื่อกัน ท่าคล้ายๆ plank นะคะ จากนั้นดึงเข่าเข้ามาเป็นท่า mountain climber ค่ะพร้อมนะคะไป ไม่ต้องทำไวมากนะคะเกร็งหน้าท้องดีๆค่ะ พยายามนะคะ อย่าให้ก้น drop หรือโด่งเกินไป เกร็งหน้าท้องเยอะๆแทงเข่าขึ้นมาซ้ายขวา อีกแค่สิบวินาที ดึงไว้ สู้ตายโอเคต่อไปค่ะ จะเป็นท่าเหมือนเดิมเลยนะคะแพลงค์แต่ว่าขาเราเนี่ยจะต่างจากเดิมเมื่อกี้ก็คือให้เราก้าวไปข้างๆแบบนี้นะคะ ก้าวไปซ้ายขวา เยี่ยม ฮู้ เบิร์นสุดๆสู้ตาย หยุดนะคะ อีกสิบวิเอง ห้าวิ โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะโอ้โหเหงื่อเยอะมากนะคะเบิร์นแบบสุดๆไปเลยค่ะ หลังออกกำลังกายเนี่ยร่างกายของเราต้องการโปรตีนนะคะเพื่อเสริมสร้างก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะเราก็เลยเลือกดื่มนมถั่วเหลืองคิโคแมน Soy Milk นะคะเป็นสูตรไม่หวานสูตรนี้นะคะโปรตีนเน้นๆเลยเพราะอย่างหนึ่งกล่องเนี่ยมีโปรตีนสูงถึงเก้ากรัมเลยนะคะก็ไม่มีสารปรุงแต่งด้วยค่ะเวลาที่เราทานเนี่ยเราจะได้รสชาติของนมถั่วเหลืองแบบเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะคิโคแมน Soy Milk เนี่ยเขาเป็นนมถั่วเหลืองอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะซึ่งถั่วเหลืองของเขาเนี่ยจะคัดสรรแบบพิเศษเลยนะคะคัดสรรมาแค่เฉพาะถั่วเหลืองที่ดีที่สุดโดยผู้เชี่ยวชาญด้านถั่วเหลืองค่ะแล้วก็เขานะคะผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเราสามารถวางใจในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความอร่อยได้เลยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเขามีให้เลือกถึงสี่รสชาติด้วยกันค่ะก็จะมีสูตรดั้งเดิมนะคะรสมันหวานญี่ปุ่นแล้วก็สองรสใหม่เลยล่าสุดจะมีสูตรไม่หวานนะคะแล้วก็รสงาดำนั่นเองนะคะบอกเลยว่าทุกรสเนี่ยอร่อยทุกรสนะคะเพราะเป็นรสชาติใหม่ที่เราไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยนะคะมีความหอมเนียนนุ่มค่ะคือรสชาติสไตล์ญี่ปุ่นมากๆนะคะบอกเลยว่าลองแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนลองทานดูนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งซื้อแล้วก็อยากลองชิมเนี่ยตอนนี้เขามีวางขายแล้วนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าทั่วไปและช่องทางออนไลน์ค่ะซึ่งใน เซเว่น อีเลฟเว่น ตอนนี้นะคะเขาจะมีแค่สองสูตรก็คือสูตรดั้งเดิมแล้วก็รสมันหวานญี่ปุ่นนะคะแต่ถ้าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์เนี่ยก็จะมีครบทุกรสเลยค่ะก็ลองไปชิมกันได้นะคะบอกเลยว่าทานแล้วอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะและราคาก็น่ารักมากๆเลยนะคะแค่กล่องละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะไปลองชิมกันได้นะคะดาวก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ